สวัสดีครับผมเฟรมนะครับจากช่องเฟรมหมูเด็ก Channel ครับ เนื่องในโอกาสพิเศษนะครับวันนี้มันเป็นวันฮาโลวีนนะครับผมก็เลยจัดกิจกรรมพิเศษ ก็คือการแกล้งแฟนผมครับด้วยนี่ <laughs> กระสือน้อยคอยรักนะครับอันนี้ผมทำเองนะครับประดิษฐ์เองนะครับจากวัสดุที่บ้านที่เหลือใช้นะฮะแฟนผมเนี่ยมีนิสัยที่ขี้กลัวมากๆครับแม้กระทั่งการนอนนะครับเขาก็ต้องเปิดไฟนอนครับก็คือเป็นคนขี้กลัวผีมากๆไหนๆก็เป็นวันฮาโลวีนทั้งทีนะครับ ก็คือนี่วิธีการแกล้งนะครับผมจะเอากระสือ ผูกไว้บนเพดานนะครับแล้วพอเวลาเขา เปิดประตูหลังเลิกงานมาเนี่ยกระสือก็จะ เหวี่ยงตัวไปหาเขานะหวังว่าแฟนผมก็จะ ตกใจ <laughs> หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ อย่าโกรธกันนะก็จริงๆผมนัดกับเขาไว้ตอน สองทุ่มครึ่ง มันเป็นเวลาเลิกงานของเขาใช่ไหมครับและทีเนี้ยผมมาก่อนก็คือ สองทุ่ม มาถึงเนี่ย สองทุ่ม แล้ว แล้วก็โกหกเขาว่า กล้องตกแล้วก็ปวดท้องมากก็เลยเข้าห้องน้ำนานแล้วก็หาชิ้นส่วนกล้องอยู่แล้วก็ซ่อมกล้องอยู่เห็นกล้องมันไม่ติดอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมโกหกเขา ก็คือผมก็เอาเวลาที่มาก่อนนั้นน่ะไปเซตกระสือข้างบนห้อง อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวทุกคนมาลุ้นกันนะครับว่า ลีลาการตกใจของแฟนผมมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยตัว กล้องตกด้วยเนี่ย ที่มาช้าเนี่ย
ไม่เป็นไรปะล่ะ
ไม่เป็นไร
ดีแล้วจองไม่ใส่ โอ้ยมาห้องนั้นเปล่าทำไมไม่มีกระเป๋าสะพาย
เปล่าไม่ได้มาก็เพิ่งมากับพ่อเมียนี่แหละ
ปกติกระเป๋าสะพายต้องหา
วันนี้ไม่ได้เอาอะไรมา เอามาแค่นี้ <laughs> เป็นไง
ทำไมคนหนึ่งก็กลัวผีไม่ชอบเล่นอย่างนี้เนี่ย
ก็เห็นเมียชอบอ่ะ
ไม่ชอบแล้วก็คนกลัวผีปะ
กลัวอะไรเนี่ยกลัวอะไรฮะก็แค่กระสือเนี่ยกลัวอะไร
ใจหายใจคว่ำ
เปิดไฟดิเนี่ยมีอะไรเนี่ย
ก็อีกคนนึงไม่กลัวไม่อีกคนนึงกลัวผีไหม
ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย โอ้โหฝันเอ้ยฝันมากเอา กลัวละ
กลัวนี่
พอแล้วหิวข้าว หายใจไม่ออกเลยแล้วเมื่อกี้
คือมันเดินขึ้นบันไดไงแล้วมันก็เหนื่อยอยู่แล้วไง จีนนะแบบไม่หลุดกรีดแบบ
โอ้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 ฝันเอ้ยฝันมา
คงจะโดนด่า
ฝันเอ้ยฝันมา เมื่อกี้เนี่ยหมวกกันน็อกก็ไปโดนประตูข้างห้องเขา
ใช่ดีเขาไม่ออกมาด่า
เขาออกมาด่าเขาบอกขอโทษไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
อื้อหือคนไม่กลัวผีคนกลัวผีไหม
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นตกกระดุ้งไปตกกระดุ้งไปรอบนึง
ตกใจดิกลัวผี
คือใช่ไหมคือเห็นหางตาแล้วรู้ว่าใช่เลยใช่ไหม
อ่ะ ไม่ ได้เห็นหางอ๋อมองไปคือเห็นแดงๆอ่ะคิดว่าอะไรตกใจก็ แต่เหมือนกับเสียงดังไม่ได้อ่ะ
อ๋อ อ๋อแต่ไม่ได้คิดว่าเป็นกระสือ <laughs> เอาเป็นว่าภารกิจของผมสำเร็จนะครับดูฮะแกล้งคนได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟรมหมูเด็กด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ